เชื่อไหมครับว่าโดรน DJI ที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลกเนี่ยกว่าจะมีวันนี้ได้นะครับเขาต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะมากหนึ่งในเรื่องที่เขาเจอและเป็นเรื่องที่หนักที่สุดก็คือโดนเพื่อนของเขาครับคนที่เขาไว้ใจที่สุดเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครับโดยเพื่อนของเขาคนนี้นะครับไปอ้างว่าเขาเนี่ยเป็น ซี อี โอ ของ DJI แล้วก็เป็นดีลธุรกิจนะครับไปเจรจาตกลงเซ็นสัญญากับคนอื่นๆเต็มไปหมดเลยสุดท้ายตรงนี้เองนะฮะทำให้จุดประกายไฟให้กับเจ้าของตัวจริงของ DJI เนี่ยอยากจะทำ DJI ให้ประสบความสำเร็จเรื่องราวที่ไปที่มาจะเป็นยังไงเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างทั้งหมดนี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับในตอนที่แล้วนะครับผมได้เล่าให้ฟังไปครับว่าประวัติที่ไปที่มาของแบรนด์โดรนที่มีชื่อว่า DJI เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากผู้ชายที่มีชื่อว่า FrankWang นะครับซึ่งพยายามสอบเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่าง Harvard Stanford เนี่ยแต่ไม่ประสบความสำเร็จครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจากความตั้งใจของเขาความกตัญญูของเขาแล้วก็กลยุทธ์แนวความคิดที่เราต้องบอกว่าความคิดนั้นคือความคิดที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ยก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้จริงๆนะครับถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ฟังประวัติที่ไปที่มาของ DJI เต็มๆเนี่ยอย่าลืมกลับไปฟังกันก่อนได้ในตอนที่แล้วนะครับและสำหรับตอนนี้คือตอนที่ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าปัญหาของ DJI ในวันที่เขาพยายามจะขยายนะครับเติบโตไปไกลระดับโลกเนี่ยเขาต้องเจอปัญหาหลายอย่างครับแต่หนึ่งในปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่ที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือปัญหาเรื่องของคนครับเรื่องของ partner ทางธุรกิจเพราะอย่างที่หลายคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าบางครั้งการทำธุรกิจเนี่ยสิ่งที่มันยากที่สุดก็คือเรื่องของคนนี่แหละโดยเรื่องราวของ DJI ครับหลังจากที่เขาเนี่ยสามารถพัฒนาโดรนนะครับขึ้นมาให้เป็นโดรนที่มีซอฟต์แวร์ที่ดีนะครับแล้วก็มีคุณภาพสามารถที่จะขับเคลื่อนได้อย่างง่ายๆคนที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับในการขับเคลื่อนยานพาหนะบนอากาศเนี่ยก็สามารถที่จะขับเคลื่อนโดรน DJI เนี่ยให้สามารถไปตามที่ต่างๆได้ในช่วงเวลานั้นเองครับที่เขากำลังทำการตลาดที่จีนอยู่เนี่ยเขาก็ได้รับการติดต่อนะครับมาจากคนคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกาคนคนนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่า ColinGuinn ซึ่ง ColinGuinn เนี่ยครับเขาเป็นเจ้าของบริษัทนะครับที่ทำธุรกิจเรื่องการถ่ายภาพบนอากาศครับก็คือเขาเนี่ยจะรับจ้างนะครับในการถ่ายภาพบนอากาศแล้วเขาเนี่ยก็กำลังมองหาอุปกรณ์นะครับที่จะไปช่วยให้เขาเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะอย่างที่รู้กันนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะบังคับเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ให้แบกกล้องขึ้นไปด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบกยากมากๆเลยตอนนั้นเองครับ ColinGuinn เนี่ยก็ได้ข่าวครับว่าที่จีนเนี่ยมีสตาร์ทอัพรายใหม่ที่เกิดขึ้นมาชื่อว่า DJI ทำโดรนมาให้บังคับได้ง่ายมากๆเขาก็เลยติดต่อเข้ามาครับหา FrankWang ครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ DJI เนี่ยว่าเขาอยากจะทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็พอได้ไปคุยกันไปกันมานะครับ แฟรงค์นะครับบินไปคุยที่อเมริกากวินก็บินมาคุยที่ประเทศจีนครับสองคนนี้เลยตัดสินใจที่จะทำธุรกิจร่วมกันครับโดย ColinGuinn เนี่ยตอนแรกที่จะติดต่อเข้ามาเพื่อซื้อโดรนนะครับไปทำธุรกิจของตัวเองคือรับถ่ายภาพที่อเมริกาเท่านั้นตอนนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ColinGuinn เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะช่วยให้ FrankWang เนี่ยขยาย DJI ไปไกลระดับโลกได้ซึ่งตลาดที่ใหญ่ระดับโลกนะครับที่ไม่ใช่ตลาดจีนเนี่ยก็คือตลาดอเมริกานี่แหละ ColinGuinn ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราไปเปิดธุรกิจกันนะครับตรงนี้เราเรียกว่า joint venture joint venture ก็คือธุรกิจหนึ่งครับอาจจะเป็นธุรกิจกอไก่แล้วก็ธุรกิจขอไข่ครับพอจะทำธุรกิจร่วมกันสองบริษัทนี้ก็ไปจดบริษัทใหม่ร่วมกันครับไอ้บริษัทใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าบริษัท joint venture ซึ่งในที่นี้ครับ FrankWang นะครับที่เป็น ซี อี โอ ของ DJI ที่ประเทศจีนอยู่แล้วเนี่ยก็ไปถือหุ้นใหญ่นะครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ColinGuinn เนี่ยครับที่เป็นคนที่ทำธุรกิจที่อเมริกาครับก็จะขอถือหุ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเป็นที่มาที่สองคนนี้เปิดบริษัทใหม่นะครับในชื่อ DJI North America ครับจากการจดจัดตั้งบริษัทนี้นะครับทำให้ DJI เนี่ยสามารถขยายออกสู่ต่างประเทศได้อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกครับโดย ColinGuinn เนี่ยก็ได้ทำการตลาดให้ DJI นะครับขายที่ประเทศอเมริกาเนี่ยได้อย่างดีเลยครับเพราะว่าตอนนั้น DJI เนี่ยได้ออกโดรนรุ่นใหม่นะครับที่ชื่อว่า Phantom ออกมาพอดีแล้วก็เป็นโดรนที่ใช้ง่ายนะครับแล้วก็มีคุณภาพสูงจริงๆมีกล้องที่ถ่ายรูปภาพถ่ายวิดีโอได้ชัดมากจริงๆแต่หลังจากทำธุรกิจกันได้ไม่นานครับ ColinGuinn เนี่ยที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยครับก็ได้เริ่มทำอะไรที่มันผิดแผนแหวกแนวนะครับไปจากสิ่งที่คุยกันไว้โดยเขาเนี่ยมักจะโปรโมทออกสื่อบ่อยๆครับว่าเขาเนี่ยคือ ซี อี โอ ของ DJI แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยของ DJI เขาเป็นคนคิดขึ้นมาเพราะตอนนั้นเองครับ ColinGuinn เนี่ยมีความเชื่อว่าประเทศจีนเนี่ยกับประเทศสหรัฐเนี่ยข่าวสารเนี่ยมันไม่น่าจะมาถึงกันครับเพราะว่าที่จีนนะครับก็ถูกปิดกั้นข่าวสารสหรัฐไม่ให้ไปถึงที่สหรัฐเองนะครับก็เสพแต่ข่าวในนี้ไม่ได้ไปเสพข่าวของจีน ColinGuinn เนี่ยก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น ซี อี โอ ของ DJI นะครับแล้วก็ไปคุยกับบริษัทโน้นบริษัทนี้นะครับทำสัญญากันเต็มไปหมดเลยโดยดีลที่มีปัญหาสุดๆเลยนะครับก็คือการไปเซ็นสัญญาว่าตัวเองเนี่ยจะพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับโดยร่วมกับ GoPro ซึ่ง GoPro เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ทำกล้องนะครับในการกันภาพสั่นไหวเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมใช่ไหมครับถ้า DJI กับ GoPro เนี่ยได้มา collab กันเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยซึ่งทาง GoPro เนี่ยก็ได้ตบปากรับคำนะครับแล้วก็บอกว่าจะทำธุรกิจกันด้วยนะครับมีการจะเซ็นสัญญากันแต่สุดท้ายแล้วครับความจริงก็แดงขึ้นมาครับเมื่อ FrankWang ที่อยู่ที่จีนเนี่ยได้ไปทราบเรื่องราวเหล่านี้นะครับแล้วก็ออกมาแถลงว่าจริงๆแล้ว ColinGuinn เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเขาไม่ได้มีสิทธิ์ในการถือสิทธิบัตรหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆของบริษัทเลยเรื่องนั้นเองครับทำให้ partner ต่างๆที่ ColinGuinn เนี่ยซึ่งเป็นผู้ถือหุ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท DJI North America เนี่ยก็ตกที่นั่งลำบากครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปเคลมว่าตัวเองเป็น ซี อี โอ แล้วก็มีสิทธิ์ทุกอย่างนะครับในผลิตภัณฑ์ตัวนี้โดยบริษัท partner แต่ละคนเนี่ยก็ถามมาว่าเอ้ยจะเอายังไงเนี่ยไหนบอกว่าเป็น ซี อี โอ ไงไหนบอกว่าจะมีโดรนมาให้ไงซึ่งตรงนั้นเองครับเป็นจุดที่ทำให้ ColinGuinn เนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยโดนบีบจากทุกฝ่ายครับก็เลยขอประกาศลาออกมาครับซึ่งหลังจากที่เขาประกาศลาออกมาเนี่ยเขาก็ได้เปิดบริษัทใหม่ทันทีเลยครับชื่อบริษัทว่า ทรี ดี Robotics ซึ่งมันก็จะดูเหมือนเป็นเรื่องที่มันมาตาม sequence ใช่ไหมครับก็คือเราเนี่ยโดนบีบออกก็เลยไปตั้งบริษัทใหม่ แต่ที่จริงแล้วครับไอ้บริษัท ทรี ดี Robotics เนี่ยมันมีนักวิจัยมีวิศวกรหลายคนนะครับที่ColinGuinn เนี่ยเขาได้ส่งไส้ศึกนะครับไปดูที่ DJI มาหลายครั้งแล้วครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันทำมาด้วยอะไร แล้วก็ซุ่มพัฒนาโดรนเนี่ยอยู่นานแล้วด้วย คือเอาง่ายๆว่าเขาบอกว่าเขาโดนบีบให้ออกจาก DJI แต่พอออกมาปุ๊บนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยเกือบจะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะพร้อมวางขายเลย แล้วก็ดีลต่างๆที่เขาเนี่ยเคยไปให้คำไว้กับบริษัทต่างๆ ก็บอกว่าเอางี้ DJI เนี่ยยังอยู่ที่จีนอยู่เลย ไม่มีคนมาทำธุรกิจที่อเมริกา คุณก็มาดีลกับบริษัทผมซะสิ บริษัทผมเนี่ยกำลังทำโดรนเหมือนกัน แล้วผมเนี่ยก็เคยเป็นคู่ขายนะครับรายใหญ่ของ DJI ผมเข้าใจทุกอย่างที่ DJI ทำได้ คือเรียกว่าเป็นการขโมยลูกค้ากันซึ่งซึ่งหน้าก็คงจะไม่ผิดนักนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็นำไปสู่การฟ้องร้องกันนะครับของทั้งสองฝั่งครับระหว่างColinGuinnที่สหรัฐเองนะครับแล้วก็ DJI ที่จีนเอง โดยที่ColinGuinnก็บอกว่าจะบอกว่าเขาเนี่ยไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ถูกนักนะครับ เพราะจริงๆแล้วที่แฟนทอมมันประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมาช่วยทำการตลาดที่อเมริกาไงล่ะ ไม่งั้น DJI เนี่ยก็คงไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้หรอก ทางฝั่ง DJI เองนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีเนี่ยฉันเป็นคนสร้างขึ้นมา คุณจะมาเคลมว่าเป็นของคุณได้ยังไง ซึ่งพอฟ้องร้องกันไปมานะครับสุดท้ายนะครับเรื่องก็เลยจบลงที่ DJI เนี่ยจะจ่ายค่าชดเชยนะครับให้กับColinGuinnนะครับเป็นจำนวนที่ undisclosed ครับก็คือไม่ได้เปิดเผย สรุปแล้วนะครับในฝั่งของColinGuinnเองเนี่ยณตอนนี้เองนะครับเขาได้ทั้งเงินทุนนะครับที่มาจากเงินที่เขาไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายมาจาก DJI เขามีทั้งชื่อแล้วก็มีทั้ง connection ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาครับเพราะก่อนหน้านี้เขาเข้าไปดีลกับบริษัทต่างๆเนี่ยด้วยแบรนด์ DJI หมดเลย ก็ทำให้นามบัตรของบริษัทต่างๆ คนที่ดีลไว้ต่างๆเนี่ยก็อยู่ในมือเขาใช่ไหมครับและที่สำคัญที่สุดก็คือพอวันที่กวินออกมาครับวิศวกรหลายคนนะครับลาออกจาก DJI มาพร้อมกันยังกันนัดกันมาอย่างไงอย่างนั้นครับแล้วก็ไปสมัครงานที่ ทรี ดี Robotics พร้อมกันครับก็เลยมีการประเมินคาดเดากันว่ามันก็น่าจะเป็นหนอนบ่อนไส้ที่ColinGuinnเนี่ยส่งไปอยู่ใน DJI มาตั้งแต่แรกนั่นแหละครับ ทรี ดี Robotics นะครับพัฒนาโดรนของตัวเองขึ้นมาครับภายใต้คอนเซปต์ที่จะเป็นซอฟต์แวร์แบบเปิดนะครับคือยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือ DJI เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์แบบปิดครับก็คือต้องพัฒนาทำทุกอย่างด้วยตัวเอง มีระบบอะไรใหม่ๆ มีซอฟต์แวร์อะไรใหม่ๆ มีเฟิร์มแวร์อะไรใหม่ๆ DJI ก็จะผลิตพัฒนาด้วยตัวเองครับแต่ว่าของ ทรี ดี Robotics เนี่ยจะเปิดให้เป็นซอฟต์แวร์แบบเปิด คือเขาจะพัฒนาระบบตรงกลางขึ้นมา ใครอยากเขียนโปรแกรมอะไรมาลง ใครอยากพัฒนาอะไรก็สามารถพัฒนาเข้ามาได้ ซึ่งก็จะเป็นจุดแข็งนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีลูกเล่นมีฟังก์ชันที่เยอะกว่า DJI แต่ถึงแม้ว่าคอนเซปต์จะดีแบบนี้ครับแต่แน่นอนว่า DJI เนี่ยไม่ยอมอยู่เฉยแน่นอนครับ DJI เนี่ยก็พัฒนาของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ จากทุนเดิมที่ดีแล้วก็เก่งอยู่แล้วนะครับจนสุดท้ายเนี่ยวันที่ ทรี ดี Robotics ครับเปิดตัวโดรนรุ่นแรกของตัวเองออกมาวางขายที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ DJI เองนะครับที่เป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับมีเงินนะครับมีสายป่านที่ยาวอยู่แล้ว ก็ประกาศออกโดรนรุ่นใหม่นะครับที่ดีกว่านะครับสมรรถนะเหนือกว่านะครับบินได้นิ่งกว่าควบคุมได้ง่ายกว่า แล้วก็ประกาศลดราคาโดรนรุ่นเดิมที่มันมีอยู่ในตลาดอยู่แล้วเนี่ยลงไปในราคาที่ถูกกว่าโดรนของ ทรี ดี Robotics เนี่ยถึงครึ่งหนึ่งเลยครับ คือเหมือนกับว่าไม่กะจะให้เกิดได้ในตลาดนี้เลยทีเดียว แล้วถ้าถามว่าผลลัพธ์ของเกมนี้ในที่สุดแล้วใครชนะก็อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันครับว่าคนที่ครอบครองตลาดโดรนเนี่ยได้มากที่สุดในโลกก็คือ DJI นั่นเอง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวนะครับความบาดหมาง conflict ในการทำธุรกิจของ DJI และ ทรี ดี Robotics สำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ พวกเราทุกคนจะได้เอาความคิดเห็นเหล่านี้มาปรับปรุงนะครับประยุกต์ใช้กับธุรกิจแล้วก็พัฒนาตัวเองกัน และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้นะครับแต่ยังไม่ได้ฟังตอนเดิมของ DJI ว่าประวัติที่ไปที่มาเป็นยังไง FrankWang เนี่ยผ่านจังหวะการเรียนจากการที่ทำโดรนนะฮะวิจัยของตัวเองมาในหอพัก เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ถ้ายังไม่ได้ฟังก็อย่าลืมตามกลับไปฟังกันได้นะครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment และจริงๆแล้วถ้าคุณชอบเรื่องนี้คุณอาจจะอยากฟังอีกเรื่องนึงครับนั่นก็คือประวัติของบุคคลที่รวยที่สุดในโลกในปัจจุบันนั่นก็คืออีลอน มัสก์เจ้าพ่อแห่งวงการเทคโนโลยี เขามีความคิดยังไง เขาต้องผ่านอะไรมา และกว่าจะมาถึงจุดนี้ เขามีวิถีในการดำเนินชีวิตยังไงทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของโลก ถ้าสนใจและยังไม่ได้ฟังนะครับก็อย่าลืมไปฟังกันได้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์มาให้ใน top comment ครับและสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็กด subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับอย่าลืมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วย เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจ หรือมีไอเดียธุรกิจเป็นของตัวเองก็จะได้มีไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กัน และถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟัง อยากให้มาแชร์เรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ